คอมพิวเตอร์ที่ช้าฝุ่นเยอะ ข้างในแย่มาก ดูกัน เราจะมาทำความสะอาดกันด้วย Contact Cleaner ทำความสะอาดวงจรนะฮะแล้วก็จะขัดให้มันเหมือนใหม่ ข้างในพัดลม ดูสิ โอ้โห คลักไปด้วยฝุ่น ฝุ่นทั้งนั้น นี่การสะสมความร้อนที่แท้จริง เยอะมาก มาจัดการกันเลย โอเคครับเมื่อทำความสะอาดทุกอย่าง สะอาดเรียบร้อยแล้วพวกใบพัดพวกอะไรก็ใช้ คอนแทคฉีดได้หรือว่าชุบผ้าชุบน้ำนิดๆเอามาเช็ดได้นะ เช็ดใบพัดอะไรต่างๆให้มันสะอาดทั้งหมด พวกฝุ่นพวกอะไรมันที่ผสม ทั้งหมดเลย นี่ก็ประกอบกลับได้เลย เปื้อนมากไม่ได้ทำความสะอาดมานานมาก ก็มันจะมีล็อกของมันนะที่ใส่ได้เข้าไปได้ จะมีเหลี่ยมอยู่ นี่ เรียบร้อยอันนี้ก็พัดลม ซี พี ยู นี่ ตัวอื่นไม่มีปัญหา แรม วางไว้ก่อน มา เราจะมาติด ซิลิโคนกัน ซิลิโคนทั่วไปนะ สำหรับ งานอิเล็กทรอนิกส์ กับ ซี พี ยู ระบายความร้อนนะ แล้วแต่เรา ทำเป็นวงกลมก็ได้ เดี๋ยวมันจะเละไปเอง แค่นี้ก็พอ จากนั้นก็ ประกบลงไปเลย หาทางปกติของมันนะ กดล็อกแล้วก็ล็อกไปเลย อ่ะติดเรียบร้อยก็ ใส่ ใบพัดพัดลม ให้ถูกขั้ว เรียบร้อย ด้านหลังก็ต้องมีล็อก ทะลุมา อ่ะนี่ล้างเปื้อนไปนิดนึง ลืมเช็ด แค่ถูออกแล้วนะ ติดจากอ่า ซิลิโคน เรียบร้อย ถ้าล็อกอยู่มันจะไม่หลุด ดึงออกไม่ออกนะแน่น ปึ๊บ อ่ะ เอาไว้เข้าล็อกนะ นี่ก็เรียบร้อยใส่อุปกรณ์อื่นเข้าไปได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เปิดเครื่องดูซิว่าจะเร็วแรงกว่าเดิมไหม เมื่อทำความสะอาดฝุ่นออกไปเยอะ โอเคพร้อมประกอบ ใส่สายอื่นๆก่อนเลย เอช ดี เอ็ม ไอ พัดลมหน้าไม่ได้ใช้นะ ใช้พัดลมสามตัวหลัง
ที่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเอฟทองมาจาก PewDiePie สองสลึงปกติสองสลึงมันหมื่นเจ็ดใช่ไหมพี่อันนี้เขามาได้สี่พันแล้วเขามาขายทองเลย แล้วก็ขายได้จริงด้วย
นี่ เรียบร้อย เราถอดแรมหน่อยมันจะจะเข้าช้านิดหนึ่ง ในช่วงแรกนะ หรืออาจจะสลับพอร์ตบ้าง สายที่เราเสียบด้านหลัง รอให้ มัน ประมวลผลก่อน โอเค อ่าเร็วจี มาดูกันที่ ความร้อนบ้างขึ้นแบบไหนบ้าง อ่า ซี พี ยู ไม่พุ่งร้อยนะ อันนี้คือเครื่องรันตามปกติ ไม่ปัญหา จี พี ยู สามสิบแปด แรมวิ่งปกติ แปดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเค ไม่มีปัญหา เปิดขุดบิตคอยน์ต่อได้ อ้าวลืมต่อสายอินเทอร์เน็ต ลืมสายแลน เจ้า ขยับนิดนึง มาแล้ว ไม่มีปัญหา วิ่งเร็วขึ้นไหม คริปโตแท็บ แปดพันห้า แปดพันหก แปดพันเจ็ด แปดพันแปด แปดพันเก้า เก้าพันแล้ว เก้าพันหนึ่ง ปกติตอนที่มันสกปรกอยู่มันวิ่งไม่เกิน แปดพัน อันนี้ไป เก้าพัน กว่าแล้ว เก้าพันห้า แล้ว โอ้โห เก้าพันหก เก้าพันเจ็ด เก้าพันแปด เก้าพันเก้า กลับมาหมื่นเหมือนเดิมแล้ว อ่ะ ไม่ถึง อ่า ไม่ถึง อันนี้ตัวล่างนะ ไม่ถึงตัวบนมันวิ่งได้ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า อันนี้น่าจะแตะแตะหมื่นเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไหม ไม่ถึงอยู่ดี เก้าพันเก้า นะ อยู่ที่จังหวะของมัน อ้าวหมื่นแล้ว โอเค เยี่ยมสำหรับการ ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์นะฮะ ใครที่สกปรกอยู่ แล้วก็ ทิ้งไว้นานเป็นปีๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นปีแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้ความสะอาดนะ ก็หนักหน่วงพอสมควรกับความสกปรก อันนี้ได้ความเร็วความแรงเหมือนใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ